สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับอ่าวันนี้ก็ มาแนะนำรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ่าครับผมคันนี้เป็นรถปี หกห้า นะครับรถเข้ามาใหม่งามเดิมครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้อ่าใช้งานไปเพียงอ่า หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับอ่านี่ครับสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ อ่าใครซ่อหาอยู่นะครับรถเครื่องยนต์สามสูบนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีอ่ะ ครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับ คันนี้พร้อมลุยนาเลยนะครับงานฤดูกาลนี้นะครับเช็คพร้อมใช้งานให้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบดันหน้าแล้วก็ ผานหกตราช้างนะครับอ่าหรือใครอยากได้เป็นใบดันกับโรตารี่อ่าราคาก็ว่ากันมานะครับแต่ใบดันกับผานหกนี่เปิดไว้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับใบมีดหน้าเต็มอยู่นะครับ ยางล้อหน้านะครับก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถอนคัดยังไม่เคยตัดเตี่ยนะครับห้องโดยสารสีสันเดิมนะครับอ่าส่วนยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับกระทงกระทะล้อมีแตกมีร้าวนะครับอ่ะท้ายสวยแห้งเดิมอยู่นะครับ ก็พวกชุดอ่าแขนข้างแขนลากแขนปั๊บข้างก็เป็นของเดิมหมดนะครับติดกับรถมานะครับอ่านะครับ รถสีเดิมเช็คพร้อมใช้งานให้อ่าครับเครื่องเกียร์เดิมนะครับก็ ยังไม่เคยแก้เคยเตะเตี่ยนะครับอ่ามาครบหมดนะครับ อ่า นี่ก็พวก อ่า คันชัก นะครับพวกลุงมงลุงมาก็ยังเดิมอยู่นะครับอ่าลอง ก็ลองเข้ามาดูมาลองกันได้นะครับใครสหาอยู่นะครับอันนี้อ่าคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกห้านะครับนี่ครับรถ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ เครื่องติดง่ายครับสตาร์ทติดง่ายนะครับพวกระบบไฮดรอลิกอย่างผมเช็คคือหมดละนะครับคือเร็วลงเร็วนะครับส่วนเครื่องยนต์ก็อ่า ก็มีไอนะครับ ระบบ อ่าน้ำหล่อเย็นนะครับ ก็ ปกติดีนะครับตัว พวงมาลัยนะครับพวกแฮนด์ลิงต่างๆนะครับก็เบามือดีอ่านะครับ นี่เดี๋ยวผมลองไหลเกียร์ให้พอเนาะครับเนาะ ก็ดีทุกเกียร์ครับผมผมเช็คคือหมดละนะครับให้เช็คความใจงานให้นะครับไฟสว่างทุกดวงตัวเองนะครับ พอเป็นพี่น้องท่านใดสอหาอยู่นะครับที่เอารถไว้ลงนานะครับหรือเอาไปใจงานไหลส่วนตัวนี่ครับก็แนะนำครับเพราะว่าอ่า สี่สิบ เอส พี ครับ รถมีความคล่องตัวดีนะครับรถ มีความคล่องตัวดีนะครับอ่านี่ครับ ก็มีเสียงหอนมีอย่างเงี้ยนะครับเกียร์ดีนะครับ อ่าจะไล่เกียร์ไปตั้งแต่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับอ่านี่ผมลองขับลองนี่ละลองใช้งานละนะครับบางส่วนครับ ก็ อ่าสามารถขับมือเดียวได้เลยสบายๆนะครับ พวกไฮดรอลิกต่างๆนะครับนี่ครับ เลี้ยว ก็คล่องแคล่วดีนะครับ อ่า ใครซ่อหาอยู่นะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีใบด้านหน้าหน้านะครับแล้วก็ฐานหกตราช้างนะครับรถ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับรถปี หกห้า นะครับเช็คพร้อมใช้งานให้อ่ะใครซ่อหาอยู่นะครับก็มาลองได้นะครับที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางก็ อ่าเอ่ออยู่ติดถนนตาล่อสายตาล่อห้วยเป้งนะครับกิโลเมตรที่แปดนะครับติดกับร้านข้าวแต่ธานีนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ อ่าใครซ่อหาอยู่นะครับจะร้องเขาแอลพอที่ร้านได้นะครับลองขับลองอย่างพอได้นะครับคันนี้เปิดราคาไว้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีใบด้านหน้าแล้วก็ผ่านหกนะครับถ้าใครจะเอาโรตารี่อ่ะก็ว่าราคากันมานะครับโทรสอบถามกันได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับ